บ่ทันรู้จัก
ยังบ่ทันรู้จัก
เคยฟังไหมเคยฟังไหม
ยังบ่ทันเคยฟังได้ยิน
บ่เคยแล้วปู่เอ้ย
ไปมากี่ละหนหนแห่งแห่งใด
แม่นบ่ทันรู้จัก
เคยฟังว่าดีดีดีวันนี้ก็ดีอีก
อ
อ่านี่วันนี้ดีแหละวันนี้ดีดีละ
ื มป้าโทษป้าโทษ
มื้อนี้ละมื้อดี
สุดยอดไหม
อืม อืมเป็นไง
วันดีอยู่มาแล้วก็
ที่เราไปเมื่อวาน
เออน่านี่
รวย
ห้าสาม
ก็สามารถทำตัวมาสั่งแล้ว
ตั้งแต่วันทำ
หนูแงนขึ้นไปสิเอ้าหนู
ทำ
แต่เขาบอกว่า
เลข
ทำภาพยนตร์ทำภาพยนตร์เนาะ
ครับ ย่านมัน
อืม
โอ้
บ่แม่นเด้
ภาพยนตร์หัวหน้าเห็นบ่อันนั้นผมไปว่า
ไปไปได้เลขตัวนี้มา
ตรงกัน
แม่น
พอดีบ่
ดีกว่า
ตรงกันจ้ะนี่
โอ
เห็นอยู่ถ้ำบ่ครับ
้
ก็คือว่ามันดี
แม่นจะในทำ
โอ้ได้ทำ
สามเที่ยก็มาหา
ทำ
มาใส่กล้องนี่น่ะใส่กล้องนี่ฟิฟซองน้ำเพื่อมีโชคมีหมาน้ำ
มานี่
โอ้ไปเห็นอยู่
กัน
เขาก็ช่อง
ถ้ำ
เอา
เพิ่น
นี้เรื่องได้
เดี๋ยว
ซองเอง
ไปใส่
ทำบุญออกพรรษา
เนี่ยเลขห้า
เพิ่นเห็น
เป็นเจ้าภาพพระป่ากฐิน
สาม
โอ้โอ้เลขขึ้นอยู่ถ้ำเลย
ได้แล้วบาท
ปูไว้ก่อนตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เออเอาไว้ก่อน
ป้าโทษป้าโทษโอ้พี่น้องเอ้ยมานี่ก็มาเจอสามดีอีก
เออสามดี
สามดีอีก
ป้าโทษ
บัดสุดท้ายยังดีครับ
แม่น
ว่า
มีความเมื่อแล้ว
เออ
เออ
อ
โอ้บ่ตันืที่แม่
ม
ตี
ฮะ
แม่นมาหากันก็บ่เมียง่าย
แม่น
โอ
โอ้้
แม่นไปหากันอยู่เฮียนก็บ่เมียง่าย
เดี๋ยวส่งให้ใน
เออ
นี่ว่ามันร้อยเมื่อแล้ว
สายบุญพี่น้อง
บ่มีอะไรก็มาได้เมืองง่ายดิ
โอ้พี่น้องเนาะ
สามดี
สามดีบรรยากาศได้อพี่น้องเด้อ
สามดี
อันนี้เพิ่นเคยมาบางจกหลอกเด้พี่น้องจำเพิ่นได้บ่นี่
อืม อ่าอ่า อ่าเพิ่นเคยมาเคยเคยมามือ
นี่
ห้าสาม
เออเพิ่นมีหมัน
อันนี้นางเอกนางเอกประจำบางจอกหลอกเนี่ย
เออ เออเออ
ห้าสามเหรอ
อืม
เพิ่นรำบวงสรวงเด้ผู้นี้ล่ะมารำ
ลูกพ่อสองหรอก
อืม
บวงสรวงให้ปู่
เพิ่
อ่า
ปีที่แล้วนี่
นมาอีกแล้วพี่น้อง
นี่แหละ
เออ
อ่า
คนนี้แหละครับ
งานงาน
เอาให้ได้เฮ็ดตื้มน้ำกัน
เทวดาคนงามนี่นะถ่ายหน้า
เอายกจักหน่อยนะ
อืม
ตรงๆดิ
จ๊ะยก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 จักหน่อย
อืม
เออยกให้น้อย
ยก กล้องกล้องเลย
<laughs> ยกยกหน่อย
เออ
อ่า
ครับผม ถือว่าได้เลขตัวเดียวกันเลย
เน้น
แมนแมน
เอามือ
เด้นี่เนาะ
ๆตัวเดียวกันนะ
อย่าบังที่นางนางมือมือมืออย่าบัง
นี่ค่ะ
เออ
อ
เลขเก้า
เอาแคบพี่น้องนะ
ืม ทูบก็เพิ่นเป็นคนมาจุด
เป็นคนจุดเอา
เอออันนี้ก็ผู้จุดธูป
อ่า สามตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่าทูบก็ทูบเพิ่นจุดพี่น้อง
แล้วแปลความหมายออกตัวเดียวกันบ่ล่ะ
ตัวเดียวกัน
โอ
อ้
เพิ่นก็แปลืได้คือกัน
ม
เออ
แม่นค่ะ
โอ้
โอ้
เอา
นี่ค่ะ
อืมเอาเอาตามสั่นละพี่น้องเนาะ
มีเฮงมีหมัน จ้า
ก็
พอเป็นแนวทางเด้อ
อ่าฝาก
อืม
ญาติโยมทั้งหลายเอ้ยพี่น้อง
ไว้ฝากไว้
อืม
ป้องไป
อ่า
เดี๋ยวจะส่งให้
เอา
สัตว์อีหลี
นี่นะ
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ถ้ามาหาเฮงบ่ได้มานี่จะคิดนักใจอยู่ย่านจะนอนบ่หลับ
โอ
อืม้
สิเสียดายได้ติปู
เออ
ฮะ
เออ
นี่บ่ปู
เพราะว่านานทีปีหนเนอะละนางได้มานี่
โอ้แมนแมนแมนครับ
แม่นแม่นปีนั้นเพิ่นก็มาเห็นว่าฮือฮากันเนาะปู
หัว ช่วง
เออ
เอานี่เอาสัตว์อยู่บน
ช่วงบวงสรวงเพิ่นมาพี่น้องเนาะ
อยู่ทั้งในทำเลย
โอ้
มืดๆนะ
อันนี้ก็
เนาะ
โอ้ห้าสามตัวน่ะ
สัตว์อะไรอย่างวะ
มาพอพอดี
โอ้
สัตว์
มัก
ไม่ดู
อีหลี
บอ
ไม่ดู
อืม
ถ้ามันตรง
อืม
อืมมันตรงก็
กัน
เนี่ย
เออ
พิจารณา
อืม
หนูว่าโอ้หนูว่าหนูว่าสาธุหนูว่าถ้าหนูมีบุญนะถ้าหนูสิได้ขึ้นมานี้อีกเอาขันมาเบ่งขึ้นมาให้หนูเห็นหนูว่า
ดู เออ
หื
ก็เลยแนมขึ้นไปบัดนี้
มเป็นจั่ง
เอา
โอ้ภาวนา
ภาวนาของเพิ่น
แม่น
เออ
โอ้
ทำวัดสูง
มันเป็นวัดอย่างเกาะเป็นเป็น
กันนะกันนะ
พระจะมีแต่พระสายอดอยู่หั่นล่ะเพิ่นสิจำศีลถือศีลอดอยู่หั่นล่ะ
กันนะขอเบิ่งกันนะ
โอ้ครับผม
เอาคือมืดกันละมัน
อืม แต่ว่า
โอ้
ชัดบ่
ก็คือเพิ่นว่าอีหลีพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นก็ได้ไป
แม่นหนูแนมขึ้นไปจังซี่ล่ะเอ้าหนูว่า
เป็นถ้ำเด้
เป็นธรรมแต่ว่ามีพระสายปฏิบัตินี่นะอยู่พระอันนี้ที่เป็นพระที่ลงมาเฮ็ดอันหนูเมื่อวานนี้
โอ้
อืม
อืม
ขึ้นไปส่งเพิ่นอยู่เทิงยอดเขาพุ่นเด้
พอดีรู้จักกันรู้ รู้จักกันกับเพิ่นก็เลยไปส่งเพิ่นเมื่อวานนี้
แม่นจ้ะ อยู่เทิงยอดเขาพุ่น วัดนี่นะ
อันนี้พอมีสายยังสายวัดกับวัดที่เว่าให้ฟังน่ะ
อืมพี่น้องเนาะ
เนาะสัตว์เนาะ
ไป
ถือว่าเลข
ไปอยู่หม้องใด
ไปแต่วัด
ได้เลขตัวตัว
นี่เห็นบ่
ถือว่าเลขตรง
เดียวกัน
อยู่วงใดแล้วอ่ะ
กัน
บ่เห็น
ตรงกันกับเพิ่นที่ได้มาเ
นี่
แต่ว่าก็เหมือนจริงๆนะ
พิ่น อ่าก็
เอาเบิ่งคักๆบ่มีบ่ได้ตกแปลยากเลย
ว่าเหมือนอีดี
ฮะ
ซองเพื่อไปอยากซองน้ำเพิ่น
ยามขึ้นไปก็เห็น
อ่า
เดี๋ยวสิส่งให้แม่บัว
เพิ่นเห็นของเพิ่นล่ะพี่น้องเนาะ
เป็นของเพิ่นเอาแบ่งปัน
ก็
บ่ตัวที่มันสัตว์
แบ่งปันเพื่อเป็นแนวทาง
เอา อ่า
แต่อันนี้ปู่ก็ไม่รู้จักว่าอันนางได้มาจากถ้ำอย่างนั้นน่ะนะ
อืม
แม่น
โอ้เพิ่นท่านได้บอกสู่ฟัง
อืม
บ่จ้ะ
บ่แล้วก็เพิ่งมาก่อนหน้ากันหน่อยเดียวเนาะยังไม่ได้ตามเตรียม
โอ้ โอ้
ยัง
ของเลยเลย
ท่านได้ตั้งตัวอยู่
โอ
อืม้
โอ้ถือใจเพิ่นหลายพี่น้อง ถือใจเพิ่นหลายชุดนี้นะฟังเว้าไปเว้ามาทั้งเบิดนี่ถือใจเพิ่นนี่คือตัวนี้
<laughs> อ่า เออ เออ
กันตัวเดียวกันละ
ตรงกันเลยเนาะ
เออ
กันแล้วล่ะ
เอาวงกลมให้หน่อยดิวงกลม
วงกลมมาปัว
เออ
เออวงกลม
วงกลม
เออวงกลมเลยพี่
เลย
ชัดเนาะพุ่นเนาะ
น้องโอ้ได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยเลยพี่น้อง
อ่านี่เบิ่งใส่กันเลยพี่น้อง
ได้สามดีแล้ว
เย้
สามดีเลยเหรอมาให้
บาทเนี่ย อ่า
เดี๋ยวอย่าให้มันออกสามห้าเนอะจะหนาววัน
โอ้ ชัดเนาะของบัดนี้ของลุง
<laughs>
เอาไปกลับเอา
หลอดไป
เออ
พี่น้องก็มีซ้ำนี่
ไปอีกตัวนึงให้ลุงหลอดเนาะ
น่ะ
สรุปมีเท่านี้เลยปู่โอ
เลขห้าตัว ชัดเนาะแม่
อ
้
เนาะ
ืมให้วงกลมพร้อม
โอ้เบิ่ง
อ้าว
อืม
เบิ่ง
สายบุญเพิ่นเอา
บ่เห็น
พี่น้องอ่าเพิ่นเพิ่น
มาพี่น้อง พิจารณาเอา
เพิ่นได้มาสั่นเพิ่นเห็นอยู่ถ้ำว่าซั่นเด้
นี่เด้อแม่นี่เลขห้า
แคปภาพ
นี่เลขสาม
เพิ่นไปทำบุญ
ชัดเลย
อยู่ไสบ่รู้เพิ่นได้ตัวนี้มาอัน
อ่า
เลขห้า
นี้เพิ่นมาว่างจอกหลอกเพิ่นได้คือกัน
อ่า
นี่เลขสามเบิ่ง
เพิ่นเลยมักหลาย
อ่า
บัดนี้
มาหาปู่ฤาษีก็มา
ปู่ฤาษี
มาสามดีพอดีว่าสั่นพี่น้อง
เออ
เนาะ
โอ้ปริศนาธรรมคือสามดี
ชัดเนาะ
สามดี
เออให้ไปแปล
เห็นแล้วบัดนี้
ชัดเนาะ
ก็ได้แปลบ่
อ่า
ตัวนี้เป็นเลขสาม
เหมือนกัน
แม่
ตัวนี้เป็น
สามดีสามดี
สามดี
ตัวเพราะมันขึ้นมาสิ
หนูว่า
อ่าแล้วก็
จังซี่
หนูว่า
มือจาง
อันนี้มันสิเป็นสี่
เมื่อทางจังเลย
แม่นแม่นแม่น
ๆเออฟาดลงดินเด้
อันนี้ได้ไปต้องเป็นนั่นนะ
ก็จะเป็นหาสามถ้าตัวสามดีเนาะเห็นย้ำแล้วย้ำอีก
หรือจะเป็นล่างมา
วันนี้อยู่
อ่าก็จะเป็นล่างเดียวพี่
เราว่า
เขาบอกเสียง
น้อง
แต่สิไปอยู่
ก่อนนะ
ก็กันไว้แน่เนาะ
เนาะแต่ว่าอยู่ บอกเราฟังลุงหลอดเราเลยว่า
ครับ
มันก็บ่หลายตัวหรอก
พวกสิไปอยู่
อ่ามีมีมีแค่นี้แหละพี่น้อง
แสดงว่าเอาต้องได้ไปอีกแต่ว่า
อ่าก็อย่าลืมกลับด้วยนะสามห้าห้าสาม
อืม อืม
อันลุงหลอดว่าขึ้นมาได้ก็หาหน่อไม้ทางใต้
เนาะ แต่ว่าชุดสามตัวนะก็คือ
อีหลี
ไล่ทั้งใต้ขึ้นทั้งเทิง
เออเอาเขียนเป็นตัวเลยแล้วมาให้
อ่า
ตัวเขียน
ไล่ทั้งใต้ขึ้นทั้งเทิงเด้
สองห้า
แปด
ปูพรานสั่น
ห้าครับ
ตรงกันเลยกับ
เด้
โอ้
เลขคอยได้มาอ้าว
อ่า
แปดแปดหก
คือตรงกันค่ะ
นี่บ่วัดอาจารย์ที่
อ่า
อืม
ไปสวด
แม่นเบิร์นว่าเรานะมองเราไปอย่างก็
ตัดอยู่นี่นี่แหละพี่น้อง
ตัดเอา
ตัดเอา
งานบุคคลไปเข้า
อ่า
เดี๋ยวสิบ่เห็นอีกคือเก้าคือหกสี่นี่สี่หก
พรรษา เข้าพรรษา
อ่าเดี๋ยวสิ
อ่ะ
ไปจำพรรษา
บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อย่าลืมเอา
เน้นเนอะเน้นเน้นเน้นเลขทูบเนอะ
วัดเราน่ะถวายดินให้วัด
โอ
ทาง
เลขทูป
อันเดียว้อาหารเขาอยาก
อ
เน้นเน้น
กินน้ำไปกิ
ื
เลข
นใส่
ม
ทูบ
กินน้ำหมากกินน้ำม่วงบ่
บ่ได้ปิดเด้อล่ะ
ที่
อืมนี่นี่
อ่า
ว่าให้ไปกินน้ำม่วง
พี่น้อง
แง่งาม บ่เห็นกุญแจอยู่ที่ซั่นน่ะ
แต่พูดจุดอาจจะคิดบ่เหมือนกันเนาะ
เออผู้จุดที่
พูดจุดนี่เราจะคิดเป็นหกแปดแปด
โอ
เอาน้องก็เขียนในเลขหกก่อนเนาะ
้ เอาก็ธรรมดาครับผม
มันก็หกแปดแปดแล้วเนาะ เนาะ
บาง
ก็
มันจะได้
บาง
ธรรมดาล่ะ
เลย
เดียวกันนั่นละ
ตัวเดียวกัน
บาง
หกแปดแปดก็
อ่า
เออ
แปดแปดหก
พิจารณาเอา
เพราะบางศาสตร์เขาเจ้าก็ไล่ทั้งใต้ขึ้นทั้งเทิง
ครับพี่น้องแล้วบ่ คุยใช่ไหมถามว่า
แม่นแม่น
บางศาสตร์เขาเจ้าเอาเทิงลงข้างใต้
น้าปกติบ่เหรอ
ไผสิว่างได้เก่าจังซั่นติ
อ่า
ก็เลยว่าปกติ
พิจารณาเอามีมีแนวทางเท่านี้
ค่อยๆกดบล็อกมันได้
อืม
ถ้าออกแปดหกก็กูว่าแล้ว
เท่าไหร่
<laughs>
นั่นกูยัง
เออ
ก็
ว่า
เออ
มีแปดแปด
อยู่มันบอก
เออ
กับแปดหกนี่แหละ
พ่อพด
อ่า
ฮะพ่อพด
ฮะ
เดี๋ยวคำเลาะว่าเอ้า
เออ
อัน พ่อหมอพดเราไปเห็นอย่างอยู่วังจกหลอกเนาะ
เออ
เออ
เออพระเอกบ่เคยมาเข้ากล้องตรงนี้เนาะ
มาว่างจอกหลอก
เออ
อันว่าพื้นผมนั่นที่
เออ
จนเขาเจ้าว่าคันสิไปหาแต่โทษแล้วได้โทรหา
เออ
แต่ว่ามื้ออื่นนี่ไผโทรก็บ่ได้ไปเพราะว่าสิ
โอ้
สิไปใช้ละพ่อ
เออ
ไปส่งสการยาย
โอ้โอ้
เต้เอาใส่ไปที่มีภารกิจอยู่
มีภารกิจจำเป็น
มื้อนี้มาเอาแนวทางก่อน
เออ เอาได้สั่นแล้วพี่น้อง
บ่มันมันก็เป็นนิสัยนี่ล่ะแต่ละมื้อ
เนาะ
อ้าวขอให้
ก็ฝาก
มันเป็นนิสัยของข่อย
ทุก สายบุญทุกท่านทุกคนเนอะทั้งอยู่ต่างประเทศแล้วก็อยู่ที่ไทย
อ่า
อืม
ทุกจังหวัดตั้งแต่ปักใต้ยันเหนือ
อืม
อืม
ยันอีสาน
อืม
เราขึ้นไปนี่คันบ่เห็นสองทุ่มสามทุ่มคันบ่เห็นมา
ทางบ้านท่าก็ดีอ่า
อ่า
ยามเช้าเขา
อืม
บ้านท่าใหญ่นี่เนี่ย
สิถามหาดอกมันเอา
ครับ
โอ้
อยู่ไส
ผม
อืม
ไอ้เฮง
อืม
ขอให้สมความปรารถนาเด้อ
ด้วยกัน
อืม
ห่างๆไม่มีมีเงินมีทองทุกผู้ทุกคน ทั้งได้ชมและได้มาที่นี่ในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีพ่อปู่ให้สามดี
อืม
อ๋อ
นะขอให้ดีตลอด คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาคุ้มครองทุกท่านจงอยู่สุขสบายดี สวีดา
อืม
โอ
<laughs> เออสวีดับสวัสดีพี่น้องอืม
้ปู่ฤาษีก็มีแต่พี่รัดคือกัน <laughs> ไปน้ำมาเอง
เอา เออสวีดับสวัสดีพี่น้อง
เออ
เออปู่ฤาษี
เอาปู ถือจังหน่อยนะปู
เอาแล้วจะว่าสวัสดีมันตามรอย
ปู่ถือสักหน่อย
เออ
อ่ะปู่ถือไว้สักหน่อย
กันโพด
ปูปูถือไว้จังหน่อยปู
เลย
เอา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 อืม
เอออืม เออเออ
เอาพี่น้อง
ถือไว้บ่มั่นใจชี้เลย
อืม
ว้า
ชี้เลย
นี่ อ่า
อ่าโอ้
ของแท้อืม
เฮ้ย
จังบ่บาดนี้พี่น้อง
อันนี้ของลูกสาวแปดแปด
เออ
อ่า
หกนี่ของลูกสาวจุดธูป
อ่า
อืมอย่าลืมเนอะเลขเข้าแล้วโทรมาหาปู่เพราะว่า
มักตัววงกลม
เออ
ฮะ
มักมักอีหลี
มักมักตัวไหน
เออ
นั่นล่ะตัววงกลมน่ะ
เนี่ย
ข้างบนน่ะ
เออ
เนี่ย
โอ้
อ่านี่นะ นางลูกสาวคนงามบอกมักอืม
เออ
อืม <laughs> สี่ไปตามเขามากัน
เออ
ชี้ไปตามเขามัก
<laughs> เออ
อ่าแต่ปู่มักว่านี่เนี่ยเพราะว่าเลข
อ่า
ประกาศไว้แล้วว่าเลขสามตัวมันจะมาสองตัว
โอ้แมนแมนปู
แม่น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 
สามตัวจะมาสองตัวเบิ้ลเลยเนาะปู่
แมนแมนแมน
อืมประกาศไว้ตั้งแต่บ่ได้จุดธูปนั่น
ปูเอาสั้นล่ะ
โอ
อ่า
อืม้
ประกาศไว้จะโดดแล้ว
ออกคลิปไปก็บอกว่าเลขสามตัวบนนี่จะ
อ่า
อืม
มาสองตัว
อ
มาสองตัว
ื
มหาเฮงยังคิดจะมันจะมาจังไดโน่
ม
อืมมาจากไหน
อืม
อ้าวโชคดีนะเอาส
ครับผม
อ่า
าธุ
เฮงเฮง
เอาสาธุสาธุครับ
อ้าว
เฮง
ผมเนาะเอาพี่น้อง
อืม
อ่าอยู่ไสกับมีอ่า
หยิบหยิบเอา
อ่ามีพี่บอกพี่พี่น้องบอกน้องเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อยู่ทางอื่นทางไกลพี่น้อง
อยู่ใกล้ก็บอกใกล้อยู่ไกลก็บอกไกลบัดนี้
อ่า เดี๋ยวจะหาว่าไม่เห็น
อืม
เด้อพี่น้องเด้อออกมาจะว่าโอ้เสียดายเด้อพี่น้องเด้อ เนาะอันนี้เป็นแนวทางที่วางจอกหลอกครับผมฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมเด้อ เอา
พอเป็นแนวทางซื่อๆหรอก
อ่าเลข
มักก็ค่อยจัด
อืม
บ่มักก็ผ่าน
โอ้ เลขสามดีพี่น้อง
อืมสามดี
สเอ่อสามดี
แปลเอา
สามประตูพร้อม
สามประตู
โอ้ง่ายพี่น้อง
ประตู
ง่ายพอ
ไอ้ที่เจ้าชาย
เออ
อืม
ลงมา
เอาสัตว์ล่ะ
ก่อน
สามดีก็สามประตู
พี่น้องเนาะ
ใช่ยัง
<laughs> เออ
ถ่ายอัน
สามดีพร้อม
หลังคากันนะหน้าถ่ายตัว
สามประตู
อ่า
เดียวกันนะ
เอาจากสัตว์ล่ะพี่น้องเด้อ เนาะก็ขอมีโชคมีหมาน้ำกัน
ตามประตู
นาง
นะ
เอาอันธูปให้ปู่เออเทียนให้ปู่ที่น่ะ
อืม เนาะ
สามประตู
อืม
เทียนวางสองเล่มอ่าเทียนใหญ่
เส้นใหญ่นี่บ่
นางเอาธูปให้มาจุดนี่นะ จุดกี่ดอกจุด
เนาะมาสั่นละพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีหมาน้ำกันครับผมเนาะลำลำรวยรวย
กี่ดอกก็ได้
ลำลำรวยๆทุกคน
ด้วยกัน
ลุกไป
ทุกคู่ทุกคนครับผม
สวัสดีปั๊บ
เอาสามดีสามประตู
พิจารณาเอา
เรารถอยู่ในปู่เรารถ
<laughs> เอาพี่น้อง
เออฮะ
งวดนี้ละ
กวดแต่น้ำปู่กลับไปบ้าน
สามตัวที่แตกปูว่า
อืมตัวเลขน้อยมากเลยที่วางจอกหรอก
มหาเฮงเตรียม
น้ำมนต์
หาหมุกจอดรถอีกพร้อมประสันเด้อ เออพี่น้อง <laughs> อืมเอาว่า
มาไหมครับ กลับมา
ตัวนี้ยันเขาซาที่สิไปได้ออกรถใหม่บ่เนาะ
อืมว่าเอาง่ายสิดิ
อืมจะเอาง่ายคักเนาะ
เอาง่ายบอกปูแปดแปดหก
อืม คือจะได้รถใหม่ปัจจุบันเด้พี่น้องเอ้ย อ่าเอาสั่นละพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผมสำหรับแนวทาง อ่าปู่ฤาษีวังจอกหลอกครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ